ท่านประธาน ท่านประธานคะ ช่วยเพิ่มค่าแรงให้กับพวกเราด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณกิ๊ก
คนงานพวกนี้เขามาประท้วงขอเพิ่มค่าแรงนะคะ คุณแพรไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ
ถ้าคุณจัดการได้ฉันก็เบาใจค่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
ครับ
มา มารับเงิน ต่อไปก็มาทำอีกนะ งานง่าย รายได้ดี เติ้ล นายไม่มาประท้วงด้วยเหรอ ได้เงินตั้งหลายร้อยเลยนะ
แต่เงินที่คุณแพมให้เรามันก็เพียงพอแล้วนะ แล้วว่าแต่เธอไปเอาเงินนั่นมาจากไหน
มันไม่สำคัญหรอกนะ พวกเรามันแค่แรงงานรายวัน ได้เงินเพิ่มนิดหน่อย บริษัทคงไม่เดือดร้อนอะไรหรอก
ถึงเราไม่เดือดร้อนแต่บริษัทเขาเดือดร้อนนะ นี่เธอลืมไปแล้วเหรอว่าคุณแพมเขาดีกับเราแค่ไหน
ฉันไม่ลืมหรอก คุณแพมดูแลพวกเราเป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นเรื่องเงิน เป็นใคร ใครก็อยากได้ ถ้านายไม่เอา ก็กลับไปทำงานไป
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ค่ะ ค่ะ คุณเดีย เป็นไปตามแผนการทุกอย่างแน่นอนค่ะ
ใช้เวลาอีกนานไหมคะ
อีกไม่นานงานก่อสร้างก็จะเสร็จไม่ทันเวลา พอถึงตอนนั้นเนี่ย บริษัทของคุณเดียก็เข้ามารับงานต่อได้เลยนะคะ
ดีมากค่ะคุณกิ๊ก ฉันโอนเงินส่วนที่สองไปให้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณเดียรอฟังข่าวดีได้เลยนะคะ แกมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินที่ฉันคุยโทรศัพท์ไหม
เอ่อ คือผมไม่ได้ยินอะไรเลยครับผู้จัดการ
แต่ก็ช่างเถอะ ไม่ว่าแกจะได้ยินอะไร ก็หุบปากไว้ซะ ไม่อย่างนั้น แกได้ตกงานแน่
ครับ งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
สงสัยต้องจัดการคนงานคนนี้ ก่อนที่มันจะเอาเรื่องไปบอกใคร อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าแกโดนข้อหาขโมยเงิน คุณแพมยังจะเก็บแกไว้อยู่ไหม คุณแพมมาพอดีเลยค่ะ ช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะคะ
พยานอะไรคะ
ก็คนงานคนนั้นน่ะสิคะ ขโมยเงินที่ฉันจะเอาไปจ่ายคนงานคนอื่นค่ะ
ถ้าคุณมีหลักฐาน คุณก็นำออกมาเลยสิคะ
นี่ พวกแกสองคนมานี่สิ
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมท่านประธานถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีก ก็แกเป็นคนขโมยค่าแรงของคนงานคนอื่นไปนะสิ คุณแพมคะ จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ จับส่งตำรวจดีไหมคะ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ ผมไม่เคยขโมยเงินของบริษัทเลยครับ
คุณกิ๊กโทรแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ช่วยมาที่ไซต์งานบริษัท บี ที ด่วนเลยนะคะ
แจ้งตำรวจมาก็ดีครับ จะได้จับคนที่โกงบริษัทไปด้วยซะเลย
แกอย่ามาพูดมั่วๆแบบนี้นะ มีหลักฐานหรือไง ถ้าไม่มีเนี่ยก็หุบปาก
คุณกิ๊ก นอกจากจะบอกว่าจะทำให้ไซต์งานเสร็จช้ากว่ากำหนด และทำให้บริษัทโดนปรับ เขายังจ้างให้พนักงานทุกคนเลิกทำงานและรวมตัวไปประท้วงอีกด้วยครับ
เรื่องจริงเหรอคะคุณกิ๊ก
คุณแพมคะ อย่าไปเชื่อนะคะ คนงานมีการศึกษาต่ำแบบนี้จะไปรู้เรื่องอะไร
แต่ผมมีหลักฐานนะครับ
หยงช่วยนำเงินนี้ไปจ้างคนงานหลายๆคนมาประท้วงด้วย
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคนที่อยู่กับฉันมาตั้งหลายปีจะทรยศฉันได้ ยังไม่พอ คุณยังใส่ร้ายคุณเติ้ลว่าเขาเป็นคนขโมย ทั้งๆที่คุณเป็นคนเอาเงินใส่กระเป๋าของเขาเอง ถ้าคุณเติ้ลไม่มาบอกฉันก่อน คุณก็คงร่วมมือกับบริษัทของคุณเดีย แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าบริษัทของฉันจะเสียหายไปเท่าไหร่
คุณแพมเข้าใจผิดนะคะ ฉันอธิบายได้ค่ะ
มันสายไปแล้วค่ะ ฉันคงไม่ปล่อยให้พวกมดปลวกอย่างคุณมาคอยกัดกินบริษัทของฉันหรอกค่ะ เชิญคุณออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วค่ะ
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษค่ะ ที่ไปหลงเชื่อคำพูดของคุณกิ๊ก ท่านประธานให้อภัยฉันได้ไหมคะ
คุณรู้ไหมคะ ความเห็นแก่ตัวอาจจะทำให้เราได้ทุกสิ่ง แต่จะมีหนึ่งสิ่งค่ะที่เราจะไม่ได้ ก็คือความจริงใจจากผู้อื่น บริษัทของฉันคงไม่จ้างพนักงานแบบคุณไว้หรอกค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ความซื่อสัตย์ของคุณทำให้บริษัทของเราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ฉันขอแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการที่นี่แทนคุณกิ๊กค่ะ
แต่ว่าผมจบแค่ม หก เองนะครับ
บริษัทของฉันไม่ได้ต้องการคนเก่ง แต่บริษัทของฉันต้องการคนดีค่ะ ยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านประธาน ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจทำงานในตำแหน่งนี้ให้เต็มที่ครับ